สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ ประเทศสิงคโปร์นะครับ ริมถนนบาเลสเตียนะครับ ตรงนี้ก็หน้าป้ายรถเมล์แล้วก็มีร้านคล้ายๆร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านเชียร์นะครับ ผมก็ซื้อน้ำมาบ้านเรามีนะครับโคโค่แม็ก นะฮะ แล้วบางคนบอกว่า อ้าว ผมจะรีวิวโคโค่แม็กทำไมนี่ขายมานานแล้วเมืองไทย นะครับ มันมีอย่างนี้ครับ เห็นรูปมะม่วงนี่ไหมครับ with mango ครับ น้ำมะพร้าวใส่มะม่วง รสชาติมันจะเป็นยังไงกันเนี่ย นะครับโคโค่แม็ก coconut water นะครับ โดยมากน้ำพวกนี้เนี่ยมันก็มาจากพวก น้ำ มะพร้าวที่ได้จาก เขาเรียกว่าเป็น by-product เวลาพวกมะพร้าวกะทิน่ะ เขาผ่าไปคั้นกะทิใช่ไหมน้ำที่ได้จากตรงนั้นเนี่ยมันจะจืดหน่อยก็อาจจะมาปรุงแต่งรสนะครับ อันนี้ Product of Thailand นะครับ มาจากประเทศไทย นะฮะ ก็ดีใจครับที่มี Product ของไทยมาขายถึงที่นี่นะฮะ ที่ประเทศสิงคโปร์ แต่รสมะม่วงครับ น้ำมะพร้าวรสมะม่วง โคโค่แม็ก เดี๋ยวมาชิมกันดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดออกมาแล้วครับ ดูน้ำเหลืองๆอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับเหลืองๆนะ ไม่ใช่ไฟเหลืองมันเหลืองจริงๆนะ ชิมดูครับ มันมะม่วงมากเลยครับ เดี๋ยวนะ ชิมอีกที มะพร้าวและมะม่วงมาก มะม่วงจน มันกบ
不好意思，你的拉萨好了哦，准备好。
มันกบจน มะม่วงไอ้จนมะพร้าวเนี่ยกลืนไปเลย ก็ นะครับ มันเขาบอกว่าใส่มะม่วงพูรีนะครับ ผมไม่แน่ใจพูรีไปอะไร มันประมาณแบบ เหมือนครีมเหมือนเป็นซอสมะม่วงหรืออะไรประมาณนั้นนะ แต่มันเข้มข้นมากเลย มันทำให้ความมาเป็นมะพร้าวเนี่ยหายไปหมดกลายเป็นน้ำมะม่วงที่ปรุงขึ้นมา บนพื้นฐานน้ำมะพร้าว ถามว่ารสชาติเป็นไงก็ ใสๆแล้วมะม่วงครับ คนไทยอาจจะ ไม่ได้ชอบมะม่วงในสไตล์นี้ที่มันแบบเข้ม มันจางแล้วมันเข้มมันไม่ได้ว่าเข้มข้นนะ มันแบบจางแต่ว่ากลิ่นมันแรง นะครับ คิดว่าคนไทยไม่ชอบสไตล์นี้ ก็เลยนี่ถือเป็นของคนไทยเองเนี่ย ขายในเมืองไทยนี่ผมยังไม่เห็นนะหรือมีใครเคยเห็นแล้วว่า มีมะม่วงอยู่ ไม่มีนะผมไม่เคยเห็นนะ แปลกดีครับนะโคโค่แม็ก รสมะม่วงครับที่สิงคโปร์เขาคงเป็นเวอร์ชั่นส่งออกนะครับ อาจจะทดลองตลาดอยู่ ส่วนเมืองไทยเนี่ยก็ยังขายแบบของ original ไปนะ โคโคแม็ก coconut water แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับจากข้างถนน ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากแถวมุตตาฟา ย่านลิตเติ้ลอินเดียเท่าไหร่นะครับ บ้านเขาก็ดีครับมีต้นไม้ร่มรื่น นะฮะถึงแม้กลางคืนก็รู้สึกได้ของความ เป็นร่มเงา สวัสดีครับ